ซึ่งสมัยนี้คนไม่ค่อยชอบเรียนประวัติศาสตร์กัน คนไม่ค่อยคิดอะไรย้อนหลัง ไม่ได้สอนให้เป็นคนสมัยเก่าไดโนเสาร์อะไรแต่ ความเป็นมา ความต่อเนื่อง เนี่ยเรา ศึกษา ประวัติศาสตร์ หรือความเป็นมาของชาติบ้านเมือง ทั้งที่ดี ทั้งที่ไม่ดี
จะปิดทองหลังองค์
เราก็จะรู้ว่าอะไรมันดี อะไรเป็นประโยชน์
พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา
อะไรมันไม่ดี แต่ที่สำคัญคือเราต้องเอาบทเรียนมาใช้
ไม่ว่าดีร้า
เพราะว่าชีวิตนี่บางทีมัน
ย
ผ่านมา
ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า
ผ่านไปเร็วมาก
ถึงเวลาก็ต้องไป
อย่างข้าพเจ้าในแป๊บเดียว
เหลือไว้แต่คุณงามความดี
เผลอแป๊บเดียวก็จะเจ็ดสิบแล้ว ก็ยังมีหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำ หลายอย่างที่เสียใจว่า
ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด
ไม่ได้ทำ เสียใจแปลว่า ไม่น่าจะทำ
แม้แต่ลมหายใจ
แต่ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเสียใจก็
ก็ยอมพลี
ทำเดี๋ยวนี้ก็ได้
โลกยังไม่สิ้นหวัง
แต่อายุ
ถ้ายังมั่นในความ
เวลาผ่านไปเร็ว บางทีก็ยังอยากจะกลับไปอายุเท่าพวกเรา
ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี
แต่ก็